นางเอกช่องดังพ้อผ่านสตอรี่บอกดาวหนักหลังหวิดโดนล่วงละเมิด สืบเนื่องจากกระแสข่าวนางเอกสาวช่องเจ็ดใจบัวฮิดดิ้งแจ้งความเอาผิดตำรวจคนหนึ่งข้อหากระทำอนาจารและลอ ล่วงละเมิดทางเพศ ล่าสุดนางเอกสาวโพสต์ไอจีสตอรี่ก่อนหน้าควงทนายตั้มเดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีตำรวจรายดังกล่าว เธอได้โพสต์ข้อความไว้ว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจวันนี้เป็นวันที่ดาวมากๆเลย ด้านทนายตั้มษิทธาเบี้ยบังเกิดได้โพสต์ข้อความว่า วันนี้ผมพาน้องใจบัวฮิดดิ้งนางเอกจากช่องเจ็ดเข้าแจ้งความคดีถูกนายตำรวจพยายามก่อเหตุล่วงละเมิด consent สำคัญมากนะครับ ถ้าผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วย อย่าทำแบบนี้มันไม่แมนและผิดกฎหมาย